ผมจะเว้าตู้ด้วย เว้าคานในตู้ แล้วก็เว้าคานกลาง เว้าคานตู้ แล้วก็ทำแหนบบนครับ เว้าแชสซีด้วย โบ F55 ครับ
ครับ
แล้วก็หัวฉีดเบอร์ 4 ของ PSC รางโมของช่างแจ็คบางยาแพทย์ แล้วก็ปั๊ม V2 ช่างแจ็คครับ
สวัสดีแฟนเพจ Lenso and เล่นไทยครับวันนี้นิวเจอรถตู้เย็นซิ่งคันหนึ่งครับต้องบอกก่อนว่าเป็นรถ Toyota Revo นะครับแปลงหน้าเต็มระบบแล้วก็ใช้งานจริงๆเดี๋ยวเราไปเจาะกันหน่อยดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างครับไปสวัสดีครับพี่โชค
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมโชคนะครับ โชคชัยเรืองสุวรรณนะครับ
พี่โชครถพี่โคตรเท่เลยอ่ะเป็นตู้เย็นที่เท่มาก
ครับ ขอบคุณครับ
เป็นรถ Toyota Revo เหรอครับ
ใช่ครับรีโวปี19ครับ
เป็นปี 19ทำอะไรไปบ้างครับเนี่ย
จะมีแปลงหน้า Fortuner ครับ แล้วก็เป็นหุ้มคาร์บอนทั้งหัวเลยครับ ยันประตู
พวกคาร์บอนนี่เป็นงานของใครครับ
จะเป็นพี่ชายครับ ร้านพี่ชายเคนคาร์บอนครับ อยู่คลองเก้าครับ
ใคร
ทั้งหมดเลยครับ ยกเว้นฝากระโปรงทั้งระบบเลยจะเป็นพี่ชาย
สำหรับใครที่สนใจก็ไปหา
ใช่ครับ ราคาเป็นกันเองครับ พวกกันเอง ใช่
ประมาณบอกงบประมาณได้ไหม
ตอนแรกเป็นอะไหล่เบิกศูนย์และพวกกันทำอยู่ประมาณ ตอนนั้นทำใหม่ๆอยู่ประมาณ70,000กว่าบาทครับ
70,000 กว่าบาท
ใช่
ไฟด้วยปะมาพร้อมไฟเลยปะ
ใช่ทั้งหมดเลยครับ เบิกศูนย์
โหเรียกได้ว่าเป็นตู้เย็นที่ดูโหดมาก
ใช่ครับแต่นั้นราคาหลายปีแล้ว
อ๋อราคาหลายปีแล้ว
ใช่
มาพร้อมชุดไฟตัดหมอกเลยปะฮะ
ไม่ครับอันนี้จะซื้อเก็บทีหลังเราจะได้แค่กันชนแก้ม แล้วก็พวกแปะชุดแปลงพวกกระจังหน้าพวกไฟหน้าครับ
อันนี้คือใช้งานจริงๆ
ใช่ครับใช้งานจริงๆเลยครับ
ฝาโปร่งเป็นของใครครับ
ธนูทองครับของพี่เอ็ม
โหดมากๆไม่รอช้าแล้วอย่างเงี้ยมันต้องมีทรงของห้องเครื่อง
ครับ ใช่ ใช่
ขอดูห้องเครื่องหน่อยครับ
เดิมเดิม เดิมห้องเครื่องจะเป็นเดิมๆนะครับ
ไม่เดิมแล้วมั้งเมื่อกี้แอบเห็นนะ
<laughs> จะเป็นรถวิ่งงานจริงเลยครับ
เป็นเครื่องขนาดกี่ซีซีครับ
2,400 ซีซีครับ
2,400 ซีซี modify อะไรไปบ้างครับ
จะมีเทอร์โบ F55 ครับ
ครับ
แล้วก็หัวฉีดเบอร์ 4 ของ PSC รางโมของช่างแจ็คบางยาแพทย์ แล้วก็ปั๊ม V2 ช่างแจ็คครับ
ระบบน้ำมัน
เป็นของ HYB ทั้งระบบครับปั๊มติ๊กบอสแท้ครับ
พวกห้องเครื่องนี่หมดไปเท่าไหร่ครับ
อันนี้ step 2ครับ step แรกประมาณ70,000
ประมาณ 70,000
ใช่รวม step 2ถึง step แรกครับ ใช่
<laughs> เสียงดูเก่งแอบภรรยาหรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่ครับพูดดังไม่ได้ <laughs> ให้เมียรู้ราคาจริงไม่ได้ครับ
<laughs> พูดดังไม่ได้ เทอร์โบเป็นเทอร์โบ F55 boost อยู่เท่าไหร่ครับ
boost ใช้งานอยู่ประมาณ40ครับ
boost อยู่ 40พวกเกียร์อะไรอย่างนี้เป็นของใครครับ
ครับ เกียร์เดิมครับ แต่เป็นคลัตช์ของ BRC ครับ ตัวโปรครับ
เป็นของพี่ MBRC กี่ก้อนครับ
ครับผม 16 ก้อนตัวโปรเลยครับ
โอ้โหติดสติกเกอร์นี้แสดงว่าแรงน่าดูเลยอา
ใช่ใช่ครับของพี่เอก
<laughs> จัดทรงยังไงครับคันนี้
<laughs> จะเป็นข้างหน้าจะโหลด1 นิ้วครับ ใช้จะสปริงวีโก้โช้คมิยามาโต้ครับ แล้วก็ท่อนหลังจะเป็นของไพทูลแหนบซิ่งครับแหนบใหญ่ คือจัดระบบหมดเลย
ข้างหน้าแอบเห็นเบรกเป็นเบรกอะไรครับ
ใช่ เป็น Brembo CTSV ครับ
จานขนาดเท่าไหร่ครับ
360ครับ
360อ๋อก็เพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยเบรกขึ้น
ใช่ครับ เพราะว่ารถคันนี้ 350 ม้าตอนขึ้น dyno ครับ
โอ้โหคันนี้จูน dyno ด้วยเหรอ
ใช่ครับ 350 ม้าครับ อ๋อก่อนจะแต่ก่อน boost 35ครับ ตอนนี้ boost 40 น่าจะขึ้นอีกหน่อย ใช่
เราดูภายในกันนิดนึงอุ้ยกระจกก็เป็น
คาร์บอนหมดเลย
คาร์บอนหมดเลย
ใช่ครับแอบเมียทำ
ประตูคาร์บอน
ใช่ครับแอบเมียทำหมดเลย
<laughs> สีหน้าแอบเมียทำนะครับ <laughs> ภายในแต่งอะไรไปบ้างครับ
จะเป็นเน้นใช้งานครับ เพราะว่าจะเอาลูกๆไปด้วยครับ จะเป็นเดิมๆเลย
แล้วก็มีเบาะซิ่งตัวหนึ่ง
ครับผม
อันนี้เดินทางไกลสุดจากไหนไปไหนครับ
อย่างถ้าไกลสุดก็จะเป็นถ้าเป็นเส้นอีสานก็จะเป็นพวกขอนแก่นหนองคายครับ ถ้าเส้นใต้ก็จะเป็นพวกสุราษฎร์บางทีครับ ใช่
โหก็แสดงว่าวิ่งทางไกลอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ล้อหลังที่เลือกใช้ครับล้อแม็กบรรทุก
หนึ่งเลยผมวิ่งไกลแล้วมันระบายความร้อนดีครับ เย็นไวครับ
ตัวนี้ก็เป็น GIANT XL2 เพลาเดิม
ใช่ครับแล้วรับน้ำหนักได้ประมาณ 2 ตัน 2 ตันกว่าๆครับ เพราะว่าตู้เรานี่ตู้เย็นอย่างผมตู้เมตรแปดนี่ก็ประมาณหนักประมาณตันกว่าแล้ว
จริงๆตัวนี้รองรับน้ำหนักได้วงละ 1.5 ตัน 2 วง 3 ตันนะพี่ แต่ตู้มัน
ใช่ตู้ตันกว่าแล้วครับ
ตู้
แบกของไปอีก2ตัน
อันนี้เป็นตู้ของ
MPC ครับ
MPC
ครับเมตรแปดครับ
เมตรแปด
ครับผม
อะไรเนี่ยเว้า
ใช่ของผมจะเว้าตู้ด้วย เว้าคานในตู้ แล้วก็เว้าคานกลาง เว้าคานตู้ แล้วก็ทำแหนบบนครับ เว้าแชสซีด้วยใช่อันนี้คือรถเปล่านะครับทรงรถเปล่าเลย
อ๋อถ้าบรรทุกของมันก็จะหนักไปกว่านี้
จะลงอีกประมาณ1นิ้วครับใช่ เพราะว่าเป็นแหนบบนช่วงล่างเป็นแหนบบน
ไอ้ยาช่วงล่างมีอะไรบ้างเนี่ยไหนขอก้มดูหน่อย
ครับ จะเป็นแหนบบนครับ ตอนนี้ใช้โช้คเดิมอยู่ครับ
เป็นแหนบบนช่วงล่างหมดไปเท่าไหร่ครับในการเสริมแหนบ
หมดประมาณ 7-8 พันครับ อู่พวกทำให้ครับ ใช่
คันนี้ก็
นี่ครับจะเป็นอู่นี้ครับ
นี่ไพฑูรย์แหนบใหญ่นะครับปกติขนสินค้าอะไรครับ
จะเป็นพวกข้าวครับ ข้าวตามเซเว่นบ้าง แล้วก็เป็นพวกของใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
กี่ตันนะพวกนั้น
ถ้าเป็นอย่างพวกข้าวสารข้าวอะไรก็อยู่ประมาณ2ตันครับใช่ครับตันประมาณตันแปด
มีโปรเจกต์หมกเม็ดอะไรอีกไหม
มีครับแต่น่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่าหมดเยอะแล้ว ต้องรอมีอนุมัติครับ
พี่โจครับฝากวาร์ปเฟซบุ๊กและช่องทางการติดตามหน่อยครับ
เฟซจะเป็นโชคชัยเรืองสุวรรณภาษาอังกฤษนะครับหรือภาษาไทยว่ามันดึกครับ
นี่วันนี้นิวก็ขอบคุณพี่โชคมากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ทำไมต้องเลือกเป็นแม็กบรรทุกนะครับ1เลยในเรื่องของความสวยงามครับ2น้ำหนักเบาครับ3ระบายความร้อนได้ดีครับและ4ครับเพลาเดิมรองรับน้ำหนักได้วงละ 1.5 ตัน 2 วง 3 ตันครับสำหรับการรับประกันล้อ GIANT นะครับโครงสร้าง 10 ปีสี 2 ปีครับเจอกันที่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ